สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชตแฟมิลี่ค่ะ วันนี้จะมาห่อหมกปลาเนื้ออ่อนค่ะเนี่ยค่ะ ปลาเนื้ออ่อน แล้วก็ใส่ไข่ไก่ หมูสามชั้น กะทิค่ะ หางกะทิ อันนี้เป็นพริกแกงตำเองค่ะข่าตะไคร้หอมกระเทียมกระชาย แล้วก็ข้าวเบือค่ะตำใส่กันเนาะนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่กะปิไปนิดหน่อยค่ะ คุณผู้ชม ใส่กะปิไปนิดหน่อย นะคะ ก็ จะใส่ปลาร้าไป นิดหน่อย ไม่ใส่เยอะค่ะ ปลาร้านี่แล้วแต่คนชอบเนาะบางคนก็ใส่บางคนก็ไม่ใส่ บางคนเขาห่อหมกปลาเขาก็ไม่ใส่ แล้วก็ใส่โหระพาค่ะนะคะ ใส่โหระพาลงไป ใส่ ห่อหมกปลาเนี่ยต้องใส่เครื่องเยอะๆค่ะ เพราะว่าปลามันจะมีกลิ่นคาวค่ะ นะคะ ตอนนี้กำลังบ่ายโมงร้อนมากค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ ตื่นตั้งแต่ตี 5ทำนู่นทำนี่เดินไปเดินมา ป่านนี้ยังไม่เสร็จมือค่ะคุณผู้ชม ก็ หาข้าวหาน้ำให้หลานกินแล้วเนาะอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ไปส่งโรงเรียน แยกกันไป คนนึงไปศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก คนนึงไปโรงเรียนใหญ่อยู่อนุบาลหนึ่ง พี่ฟอร์จูนอยู่อนุบาลหนึ่ง น้องอยู่ศูนย์ บ่าย 3ก็ต้องไปรับหลานแล้วค่ะ ก็เนี่ยค่ะทำกับข้าวแบบนี้มันทำยากก็ต้องรีบทำไว้ค่ะ ค่ะ ก็เตรียมของ นี่ก็เดินไปเดินมาได้อย่างนึงลืมอย่างนึงค่ะ นะคะ ใส่ใบมะกรูด วันนี้ไม่ใส่ผักชีลาวไม่ใส่นางรักค่ะ ใส่โหระพา ค่ะ ใส่ใบมะกรูดแล้วก็ไม่มีใบยอด้วยใบยออยู่ที่สวน ไม่ได้เอามาค่ะ ค่ะ ใบมะกรูดใส่ลงไป ค่ะ คลุกค่ะ วันนี้ไม่ได้คลุกแล้วก็แช่ตู้เย็นค่ะ คือนำปลาออกมาแล้วก็ตำเครื่องสดๆเลยค่ะ วันนี้ตำเครื่องเองค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ ต้องเอารสจัดหน่อยค่ะนะคะ เพราะว่า กลัวมันจืดแล้วมันคาวอะไรประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ห่อหมกปลาเนื้ออ่อน ค่ะ โอ้กระเด็นกระดอน ค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากัน เคยไหมคะที่ว่าห่อหมกปลาแล้วชิมแบบนี้แม่เขาทำแบบนี้ จืดนิดนึง จืดนิดนึงค่ะ เดี๋ยวป้าบัวไปเอา เกลือมาใส่นิดนึง ขอเป็นน้ำปลาเนาะ เนี่ยค่ะอุ้ยน้ำปลาก็ซื้อมาใหม่ๆยังไม่ได้เกะ น้ำปลาก็ซื้อมาใหม่ๆนี่ค่ะ ขอเป็นน้ำปลา พอ เพิ่มความหอมค่ะ พอแล้วนะคะ กระเด็นกระดอน นะคะคุณผู้ชมนะคะ ห่อหมกปลา แม่เขาก็จะอย่างเงี้ยแตะลิ้นนิดนึง พอรู้รสชาติ มันเป็นของสดก็จริงอยู่แต่ก็แม่เขาก็จะถุยทิ้ง <laughs> ป้าบัวก็ ไม่ถุยแล้ว อ้าวแล้วก็มาห่อค่ะ ห่อ ใบตองก็อ่อนๆต้องตักเด็ด นะคะ ป้าบัวห่อไม่สวยหรอกนะคะ หัวห่ออายุอายะ นี่ ใส่หมูลงไป อุ้ยมันใหญ่ไปหรือเปล่าคะเนี่ยคุณผู้ชม มันใหญ่ไปหรือเปล่าคะ ห่อไม่สวยหรอกนะคะ ใบตองมันอ่อนค่ะ นี่ค่ะ ห่ออายุอายะ อุ้ยใบตองมันอ่อน ห่อพอเป็นรูปเป็นร่างเนาะ ค่ะ จัดไป จะห่อแต่ละห่อก็คนค่ะคุณผู้ชมคน คนคนคน ไม่คนมันจะไม่เข้ากันค่ะ นะคะ ไหนหมูอยู่ตรงไหนเอาใส่สักหน่อยสิ นะคะ กบก็ห่อไปแล้วเนาะปลาช่อนก็ห่อไปแล้วมาห่อปลาเนื้ออ่อน เมื่อวานเนี่ยค่ะน้ำมันแห้งพ่อบ้านแกก็ไปจับมา ในคลองของเราเองนี่แหละค่ะ ไม่มีใบยอ ฝากเป็นกำลังใจให้ป้าบัวด้วยนะคะ ชมเรียวๆยาวๆไปเลยค่ะ คุณยายเลี้ยงหลานทำ YouTube ค่ะ นี่ค่ะ ใบตองไม่พอแล้วมั้ง ใส่หมูเพิ่มความนัวค่ะ ใส่หมูเพิ่มความนัว เดี๋ยวให้หน่อไม้ออกเดี๋ยวจะห่อหมกหน่อไม้ ให้กินนะคะคุณผู้ชม เพื่อนๆ ห่อหมกหน่อไม้ ห่อหมกหน่อไม้นี่ห่อครั้งใดก็อร่อยค่ะ ไม่สวยหรอกค่ะคุณผู้ชมอุยุอาญะ ทำไปพอ ทำ สวยไม่สวยก็ช่างมันพอให้ได้มีกับข้าวให้ คนในครอบครัวได้ กินกันเนาะคุณผู้ชม พอได้มีกับข้าวให้คนในครอบครัวเรากิน ไม่ต้องได้ซื้อ ค่ะ ค่ะ อุ้ย อุ้ย ไม้กัดใบตองเอ้ยไม้กัดจิ้ม จิ้มมือแหลมแหลม นี่ค่ะ ดู ก่อไฟค้างกระทะไว้รอแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ